ดราม่าจนได้ก้อง ห้วยไร่ เจอทัวร์ลงยับ หลังใส่ชุดบอลไปร่วมแสดงความยินดี งานแต่ง ลูลู ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้คบหากันมาอย่างยาวนาน ซึ่งก่อนหน้านี้สาวลูลูถูกแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหาดูใจกันมา นานถึง สิบเจ็ด ปี เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ด้วยสถานการณ์โควิดจึงทำให้ทั้งคู่ต้องเลื่อนงานแต่งออกมาเรื่อยๆ โดยเมื่อช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบสอง เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฤกษ์งามยามดี เวลา ศูนย์เก้าจุดสองเก้า นิ้วฝ่ายเจ้าบ่าวก็ได้ยก ขบวนแห่ขันหมากตามประเพณีไทยเพื่อสู่ขอ และทำพิธีพิธีวิวาห์กับสาว ลูลู อาสยาม ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่ เรียบร้อยทางด้านของนักร้องหนุ่มลูกทุ่ง ก้อง ห้วยไร่ ก็ได้เข้าร่วมแสดงความยินดีงานแต่งรุ่นพี่ลูลู มาในลุคที่ทำเอาคนในงาน นั้นมองกันทั้งงาน คือใส่ชุดฟุตบอลที่ดูสาบยอยอชิวๆตามที่พี่ลูลูได้บอกว่า ซึ่งได้โพสต์ภาพคู่บ่าวสาวลงเฟซบุ๊กพร้อม ข้อความระบุว่ากาลเทศะคำที่ถูกสร้างถูกประดิษฐ์ขึ้นมาทีหลังก่อนที่มนุษย์เกิดใครอยากใช้ก็ใช้ไปอย่าบังคับผม ผมสะดวกแบบนี้ยินดีด้วยนะครับพี่สาวขอให้คืนนี้เป็นคืนแห่งการบวกกัน ซึ่งจาก ที่ทางหนุ่มก้องได้ใส่ชุดบอลออกงานต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากเกิดเป็นดราม่าใหญ่